สวัสดีครับวิดีโอข้อนี้มีคน request อยากให้เราพูดถึง disruption นะครับพูดถึงเทรนด์ธุรกิจว่ามันจะมีธุรกิจอะไรที่โผล่เข้ามาแล้วมันจะมาแทนที่ธุรกิจเดิมนะก็จริงๆพูดตามตรงนะผมว่าไอ้หัวข้อนี้มันมีได้เยอะแยะไปหมดคือมันพูดได้เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ธุรกิจเนี่ยมันก็ถูก disrupt อยู่ตลอดเวลาแหละแต่ผมก็จะพูดถึงสิ่งที่ผมมองว่ามันเป็นเทรนด์ใหญ่มากๆที่จะเข้ามาแล้วกันซึ่งคือเทรนด์ในการ decarbonization หรือเทรนด์ดูแลสิ่งแวดล้อมครับ เอาจริงๆนะ moment นี้เนี่ยผมว่าคนให้ความสำคัญเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยเยอะขึ้นเยอะมากแม้กระทั่งแบบ ธุรกิจเรื่องการลงทุนอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆมันก็ไม่ควรจะเกี่ยวข้องอะไรถูกไหมไอการลงทุนเลือกหุ้นอะไรมันไม่ควรจะเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมด้วยซ้ำเนี่ยมันก็ยังมีเทรนด์สิ่งแวดล้อมเข้ามาเกี่ยวหลังๆเนี่ยมันมีเทรนด์ของการลงทุนในหุ้นที่ มี ESG ที่ดีนะครับซึ่งก็คือเป็นหุ้นที่เหมือนกับดูแล environment good for social มี good governance นะครับก็คือดูแลสิ่งแวดล้อมดีต่อสังคมดีต่อคนเนี่ยมันเป็นเทรนด์ของการลงทุนที่มาแรงมากนะแล้วก็มีกองทุนที่ โฟกัสเลยว่าเฮ้ยจะลงทุนในหุ้นที่แบบกลุ่มนี้นะครับดีต่อ environment ประมาณนั้นแล้วก็ได้รับความนิยมได้รับเสียงตอบรับที่ดีนะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยถ้าเกิดล่าสุดถ้าผมจำไม่ผิดนะผมเคยเห็น report อันนึง survey อันนึงนะครับผมจำไม่ได้แล้วของใครน่าจะของ PwC นะอันนี้ไม่ชัวร์นะครับก็เขาก็ไปมีการทำโพลแล้วก็ไปสอบถามคนที่เป็น asset manager ที่เป็นคนลงทุนนี้เลือกตัดสินใจลงทุนเนี่ยว่าการตัดสินใจการลงทุนเนี่ยปัจจัยเรื่อง ESG มีผลต่อการตัดสินใจแค่ไหน นะครับเป็น factor ในการที่แบบพิจารณาแค่ไหนนะครับคนที่ตอบรับว่าเป็น factor ที่สำคัญเนี่ยเยอะขึ้นกว่า5ปี10ปีที่แล้วเนี่ยเยอะมากเข้าใจว่าเป็นเพราะปัญหาโลกร้อนปัญหาจากภัยธรรมชาติเนี่ยมันเริ่มมีผลที่จับต้องได้กับชีวิตผู้คนเนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยเยอะขึ้นบ่อยขึ้นอันนี้ผมให้ดูนะครับเป็นกราฟของ Morgan Stanley ที่เขาไปเก็บข้อมูลมาว่าจำนวนความถี่ในการเกิดภัยพิบัติตรงนี้นะครับแล้วก็จำนวนขนาดความเสียหาย loss เนี่ย มันสูงขึ้นเรื่อยๆในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเนี่ยเทรนด์มันเป็นเทรนด์ขาขึ้นคือเกิดภัยพิบัติบ่อยขึ้นแล้วก็มีความเสียหายเป็นมูลค่าที่สูงขึ้นหลังๆมาก็จะมีบริษัทเอกชนมีบริษัทใหญ่ๆที่ออกมาประกาศเป้าหมายนะครับว่าเฮ้ยเขาจะ carbon neutral ภายในปีนั้นปีนี้นะเยอะขึ้นเรื่อยๆอย่าง Microsoft เนี่ยออกมาบอกเลยว่าเขาจะ carbon negative ให้ได้ในช่วงแรกๆเนี่ยการตั้งเป้าหมายลักษณะแบบนี้มันก็อาจจะทำอยู่ไม่เยอะแล้วมันก็อาจจะไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆคือพอบริษัทอย่าง Microsoft อย่าง Google หรือใครที่แบบเริ่มประกาศเป้าหมายแบบนี้เนี่ยบางบริษัทอื่นที่เป็นบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาจะต้องแบบทำตามถูกไหมไม่งั้นผู้ถือหุ้นด่านะครับจริงๆมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ถือหุ้นจริงจังไหมนะแต่หลังๆเนี่ยพอผู้ถือหุ้นเริ่มจริงจังอ่ะบริษัทจำนวนมากก็เริ่มทำไงพอเริ่มทำปุ๊บเนี่ยโอเคมันก็จะเริ่มเกิด demand เกิดความต้องการสำหรับ product ที่มันเกี่ยวข้องกับการดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างเช่นบางบริษัทเนี่ยเขาก็มีการปล่อยก๊าซนะแต่เขาก็อาจจะบอกว่าเอ้ยเขาจะซื้อไฟฟ้าจากแหล่งที่เป็น renewable energy เท่านั้นจะไม่ซื้อจากโรงไฟฟ้าที่เป็นถ่านหินสกปรกไม่เอานะครับหรือบางทีเขาก็อาจจะบอกว่าโอเคเขามีการปล่อยก๊าซก็จริง แต่เขาก็จะ offset ก็คืออาจจะไปลงทุนในการปลูกป่าอาจจะไปซื้อคาร์บอนเครดิตนะครับในเมื่อมันมีความต้องการในพวกคาร์บอนเครดิตในอะไรพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวผลักดันให้มีคนไปปลูกต้นไม้มีคนไปทำนู่นทำนี่ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมเยอะขึ้น ในอนาคตเนี่ยผมมองว่าถ้าเทรนด์นี้มันจริงจังมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วเพราะว่าปัญหาโลกร้อนมันก็หนักขึ้นเรื่อยๆถูกปะมันก็เหมือนแบบจี้หลังเราเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะทำให้มีนวัตกรรมใหม่ๆแล้วมันก็จะ disrupt บริษัทที่ในเวลาเนี้ยเป็นตัวปล่อยคาร์บอนซึ่งตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในปัจจุบันก็จะเป็นเรื่องการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็รถยนต์อย่างธุรกิจผลิตกระแสไฟฟ้าอย่างเงี้ยถ้าเราติดตามข่าวเราก็จะพบว่ามันมีนวัตกรรมออกมาเรื่อยๆทำให้การผลิตกระแสไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เนี่ยต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยจริงๆมันถูกกว่าถ่านหินแล้วนะณปัจจุบันนะครับจากในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันเคยแพงกว่าโอเคมันก็อาจจะยังมีข้อจำกัดอื่นๆอย่างเช่นมันอาจจะผลิตกระแสไฟฟ้าได้ไม่แน่นอนเท่าไหร่เดี๋ยวบางปีแบบลมตกอย่างเงี้ยอย่างปีนี้เขาก็ว่ากันว่าเนี่ยที่มีปัญหาเรื่องแก๊สแพงในยุโรปเป็นเพราะพลังงานเนี่ยมันผลิตได้น้อยจากพลังงานลมเพราะว่าลมมันอ่อนนะหรือพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันก็ผลิตได้เฉพาะ กลางวันถูกไหมครับตอนที่มีแดดแต่ช่วงที่คนใช้ไฟเยอะสุดเป็นกลางคืนอย่างเงี้ยเขาก็บอกว่ามันก็มีความจำเป็นจะต้องไปสร้างพวก storage ก็คือตัวเก็บกระแสไฟฟ้าอีกนะซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายขนาดนั้นแต่ถึงจะมีข้อจำกัดเหล่านี้ก็ต้องยอมรับว่าพลังงานพวกที่เป็น renewable energy ก็มาไกลกว่าเมื่อ10ปีที่แล้วเยอะเช่นเดียวกันนะครับในพวกรถยนต์เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามันมีรถไฟฟ้านะแล้ว Tesla อะไรพวกนี้มันเริ่มจริงจังแล้วแล้วค่ายรถยนต์อื่นพอเจอ Tesla เข้าไปเนี่ยรถไฟฟ้าก็เริ่มจริงจังมากขึ้นตอนนี้กลายเป็นแข่งกันทำรถไฟฟ้าแล้วนะครับอย่างโตโยต้าอย่างเงี้ยเมื่อเร็วนี้เนี่ยเขายังบอกอยู่เลยนะว่าอนาคตเนี่ยเป็นอนาคตของรถไฟฟ้าแน่นอนแต่ว่าในวงเล็บคือมันจะเป็นไฟฟ้าจากแบบเสียบปลั๊กหรือว่ามันเป็นไฟฟ้าแบบไฮโดรเจน fuel cell อะไรอันนี้อีกเรื่องนึงแต่ว่าไอ้พวกนี้มันคือกระแสจากไฟฟ้าทั้งคู่คือมันจะไม่ใช่รถยนต์ที่เป็น internal combustion แบบจุดระเบิดใช้ก๊าซใช้น้ำมันใช้แก๊สโซฮอลอะไรอีกต่อไปนะครับแล้วเขาก็บอกเลยว่าเศรษฐกิจของญี่ปุ่นเนี่ยกระทบแน่นอนเพราะว่าโรงงานที่ supply ให้กับ Honda Toyota เนี่ยมีทำชิ้นส่วนนู่นนี่นั่นเนี่ยจำนวนเยอะมากพวกนี้ obsolete เจ๊งหมด รถไฟฟ้าเนี่ยมันจะมีชิ้นส่วนน้อยลงเยอะมากแต่ธุรกิจที่จะได้ประโยชน์จากเทรนด์นี้ในอนาคตก็คงจะมีหลากหลายนะแน่นอนบางส่วนก็คงจะเป็นบริษัทที่ผลิตกระแสไฟฟ้าจาก renewable energy ใช่ไหมหรือว่าบริษัทที่ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็จะมีบริษัทอย่างอื่นเช่นพวกที่ผลิตแบตเตอรี่พวกที่ทำเรื่องเกี่ยวกับการวัดคาร์บอนหรืออาจจะเป็นพวกฟิลเตอร์ไหมพวกตัวกรองที่ลดการปล่อยก๊าซในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับแล้วจริงๆก็คงจะมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องอื่นๆอีกที่ผมนึกไม่ออกในเวลานี้นะแต่เทรนด์นี้เนี่ยในอนาคตผมก็เชื่อมันยังเป็นไปอีกหลายปีเพราะว่า global warming มันก็มีแต่หนักขึ้นหนักขึ้นถูกไหมแล้วคนก็ตื่นตัวเยอะขึ้นเยอะขึ้นถูกปะและดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าไอ้ธุรกิจพวกนี้ก็คงจะโตต่อไปอีกเป็น10ปีครับอาจจะถึงเวลาที่เราเริ่มมา มองหาหุ้นที่ทำธุรกิจพวกนี้ได้แล้ววิดีโอนี้จบลงเพียงเท่านี้ ถ้ารู้สึกว่าเนื้อหามันเกิดประโยชน์สำหรับคุณก็ฝากกดไลค์แล้วก็แบ่งปันแชร์มันต่อไปด้วยให้มันไปเกิดประโยชน์กับคนอื่นนะครับ นอกเหนือจากนั้นถ้าเกิดต้องการที่จะดูวิดีโอย้อนหลังของเราหรือติดตามวิดีโอใหม่ๆของเราก็ทำได้บน Facebook กับ YouTube Smart Stock Investment แล้วสำหรับคนที่ตั้งใจจะลงทุนด้วยตัวเองจริงจังและกำลังศึกษาหาความรู้อยู่ ผมขออนุญาตโปรโมทนิดนึง ตอนนี้เรามีหลักสูตรที่เราสร้างขึ้นมา เพื่อสร้างให้คนที่เรียนเนี่ยลงทุนชนะตลาดโดยใช้วิธีแบบเดียวกับที่เราทำคุณจะได้ไม่ต้องเสี่ยงเสียเงินเสียเวลางมหาวิธีการลองผิดลองถูกด้วยตัวเอง แล้วเรามีให้ทดลองเรียนฟรีด้วยรายละเอียดเนี่ยจะอยู่บนเว็บ ซึ่งเราทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่าง แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ